เจ็บใจ แค้น
อ่ะฮะอ้าวร้องไห้ร้องไห้
มันเจ็บใจนี่นะ
เป็นไงเป็นไงโดนใครแกล้งมาเหรอฮะโนบิตะ
ก็จะใครเจ้าใจแอนนะสิฉันต้องทำให้มันไม่พอใจบ้างคอยดูนะ
อ๋อ
คอยดูจะแกล้งมัน
ใจแอนเจ้าเก่าเหรอจะแกล้งยังไงเล่าฮะ
ถ้าฉันแก่ตายไปเป็นผีฉันจะมาหลอกเจ้าใจแอนมันคอยดูนะ
โอ้โหย
จะหลอกมัน
เฮ้ย
เหนื่อย ขำอะไรอ่ะ
<laughs> แต่มันเป็นเรื่องอีกตั้งนานทีเดียวแล้วนะมาโถเอ้ยจะแก่ตายโถนึกว่าโนบิตะจะทำอะไรที่แท้จะเป็นผีจะมาหลอกใจแอน <laughs> โถเอ้ย อ้าวอ้าวฮะ
ช่างเถอะช่างเถอะ ฉันรู้ว่าฉันทำไม่ได้ถ้าหากโดเรมอนไม่ยอมช่วยฉันก็ไม่มีโอกาสแกล้งใจแอนได้สำเร็จ
โถเอ้ยนั่งใจน้อยอยู่ได้โนบิตะเอ้ย อันนี้ขอโทษขอโทษนะเอางี้ดีไหมล่ะ
อะไร
อ่ะ ลองเป็นผีดูไหมล่ะเอา
ฮะจริงเหรอฮะทำยังไงอะโดเรมอนจ๋าทำยังไงจ๊ะ
เอาจ้าจ๋ามาเลยมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ
ฮะ เร็วก็สิเอามาให้ยืมหน่อยสิเอามาให้ยืมไหนของนั่นน่ะ
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
อะไร
เอาละนี่ไงเล่ายากินเข้าไป พอตกดึกวิญญาณก็จะออกจากร่างเป็นผีได้ทั้งคืนเลยล่ะฮ่า
อ๋อจริงเหรอ
เอาเลยเอาสิเอากินเข้าไปเลย
อ๋อแน่นะ อ๋อเนี่ยเหรออืม เฮ้ยฮะ ฮะ เฮ้ยนี่เรา จ้าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเราเป็นผีได้แล้วเป็นผีจริงๆ <laughs> ดีละเราจะเริ่มดำเนินตามแผนซะเลย อุ้ยแวบออกมาด้วยสำเร็จสำเร็จเราเป็นผีแท้ๆซะด้วยแวบออกมาทางหน้าต่างก็ได้เป้าหมายก็คือบ้านเจ้าใจแอนไปเลย เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันถึงเงียบๆน่ากลัวอย่างเงี้ย มันน่ากลัวนะเนี่ย โอ้ยมันเงียบเชียบเหลือเกิน โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว ไม่เอาแล้ว โดเรมอนไปเป็นเพื่อนหน่อยสิข้างนอกมันมืดนะไปเป็นเพื่อนหน่อย
ฮะ ฮะ อะไรว่าไงนะปะโถเอ้ยเป็นผีแท้ๆยังจะกลัวอีกแล้วเหรอเนี่ยโถ
ฮะโถ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โดเรมอน น่ากลัวจังเลยขออย่าให้ผีมาหลอกเรานะยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย บรรยากาศวังเวง เอาละ ถึงบ้านใจแอนแล้ว <laughs> จะต้องทำให้เจ้าใจแอนพูดกับเราให้ได้คอยดูสิ หน่อยหลับสบายเลยนะเจ้าใจแอน ดีแล้วจะหลอกซะเลย อะไรเนี่ย หลอกมาแล้วผี เอ๊ะโอ้ยยังไม่ตื่นอีกเหรอ ขี้เสาจะบัดนี่ อ้าวโถ่เอ้ยทำไมนะไอ้เจ้านี่ดิตื่นตัวดีดิ เข้าไปเลย โถ่เอ้ยขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกมันนอนขี้เศร้านะ โอ้ยเนี่ยชักยั่วแล้วนะ นี่แน่ นี่ โอ้โถ่เอ้ยโกรธสินี่โกรธสิไม่พอใจแล้วสิเอาสักทีสิตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมานี่เราเป็นผีนะ
หนวกหู
เอ้ยโอ้ยน่ากลัว
นี่แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่อะฮะทำอะไรอยู่
เอ้ย น่ากลัวจังเลย คื
อืม
อฉันเป็นผีนะแต่ว่า กลัว คือผมเป็นผี ผีน่ากลัวไงครับ
ผีล่ะผีโนบิตะเลยโอ้ไม่กลัวโอ้เรื่องอะไรจะกลัว
โถ่ โถ่อุตส่าห์เป็นผีมาหลอกแล้วก็ไม่ได้ผลเหรอโถ่
หนวกหูน่าฉันง่วงเต็มทีแล้วออกไม่ได้ไปหลอกคนอื่นนะไปหลอกที่อื่นแล้วไปไปไป คาน
ไม่ได้ผล แกล้งไม่สำเร็จ
ว่าไงนะที่เป็นผีคราวเนี่ยเพื่ออะไรอ๋อที่ได้บอกว่าให้ทำให้เขาตกใจก็กลัวไม่สำเร็จใช่ไหม
แต่ว่าไอ้เจ้าใจแอนมันน่ากลัวกว่าจริงๆนะขนาดเป็นคนน่ะ
แต่งั้นก็ช่วยไม่ได้อะ
เราเป็นผีห่อเหินได้ไม่เลวนะสนุกดีนะ
น่ะเฉยไว้เถอะน่า มาแล้ว นี่โนบิตะดูให้ดีนะวิธีการแกล้งให้ไม่พอใจอ่ะ
ทำไงอ่ะ
นี่นะจะได้ใจ ว่ายังไงใจเองโกรธที่โกรธโกรธที่โกรธ
โอ้ ยทำจนได้นะ
หนวกหูแล้วเกินนะ นี่คิดว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วโวยวายอยู่ได้
คุณแม่ล่ะครับคือผีมาหลอกผมนะครับคุณแม่ครับ
ผีบ้าบอคอแตกไปที่ไหนเล่าฉันหลับไม่ได้เลยเห็นไหมหนวกหูจริงๆเลยเจ้าคนนี้
เมื่อกี้ฝันไปเหรอเมื่อกี้นี้ แสดงว่าเราคงต้องฝันไปแน่ๆเลยถ้าอย่างนั้น นอนต่อดีกว่า
เอาละเอาใหม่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  คราวนี้แกล้งให้หนักกว่าตะกี้ละ
เอาเลย
เอาเปิดเลย จะเอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วฮะ ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ฮะพูดตะกี้ฟังไม่รู้เรื่องยังไงลูกคนนี้ฮะ
ผมคือผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับว่า
หนอไม่รู้เรื่องเชี้ยเลยนี่ฮะ
อาจารย์
จะไปนอนทักทีแล้ว
คืนนี้มันเป็นคืนแปลกๆชอบกลยังไงก็ไม่รู้สิ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นไงอ่ะนี่เนี่ยแทกเข้าไปแทกเข้าไป
นี่แน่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 
ทนไม่ไหว
นี่เนี่ยนี่
เข้าไปอัดเลยอัดเลย
แล้วคราวนี้ไม่กลัวแล้วเป็น
อ่ะ
อัดเข้าไปเลย
ไงเป็นกันเลยแน่แน่แน่น้อยแน่น้อยน้อยน้อยนี่แน่นี่
วาย วายแย่แล้ว โอ๊ย
เหนื่อย
โอ๊ย
นี่
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยวายนี่แน่อย่านะอย่า
เฮ้ยโมโหแล้วนะ
โอ๊ยโอ๊ยเอาจริงเหรอเนี่ย
โมโหแล้วนะ ฮะ
ไอ้
โอ๊ยเอาจริงเหรอโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
นี่แน่
โอ๊ยอย่าโอ๊ย
เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ๊ยหลอกไม่ดีนะหลอกไม่ดี
ไอ้ยา
ใจแอน
แม่ครับผีหลอกจริงๆครับคุณแม่ครับคือว่าผีหลอกอ่ะ
ทำอะไร อะ นี่นะนี่นะนี่นะมันเป็นยังไงฮะ
ผีหลอกจริงๆนะครับคุณแม่ครับผีหลอกครับ
ไม่รู้จักหลับจักนอนผีเผลอหลอกที่ไหนกันผีหลอกทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกเข้าใจไหมพ่อแม่ไม่ได้หลับได้นอน
ก็ผีหลอกอ่ะ
มันเป็นบ้าเลยโดเรมอน
นี่โนบิตะเขาคงจะรู้สึกตัวบ้างแล้วล่ะนะ
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลาลาลาช่วยไหว เฮ้ย จะใจแอนนะ
โนบิตะเมื่อคืนนี้เข้าใจแกล้งนะไม่แกล้งต่ออีกเหรอฮะแกล้งต่อสิ
จริงเหรอให้แกล้งในขนาดนั้นจริงๆเหรอถ้างั้นคืนนี้จะเป็นผีไปหลอกดีมากฮะ
วันนี้แม่ฉันไปบ้านญาติไม่มีใครอยู่พอดีเลยแกจะเป็นผีมาหลอกยังไงฉันก็ไม่กลัวแกยังเด็ดขาดเลย
อุ้ย โอ้ยโอ้ยอย่านะ
<laughs> เจอกันแน่เลยแน่จริงไปหลอกนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะเจ้าผี
เดี๋ยวสิ ก็คือ อย่า ไม่เอาแล้ว
จะไปไหนคุณผีหน่อยหน่อยหน่อยนี่นี่
โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ยอย่าใจแอน
นี่
โอ้ยไม่เอาโดเรมอนช่วยด้วย โดเรมอน
เป็นไง
โดนอีกแล้วสิ
โดนอีกแล้วก็ฉันช่วยแล้วไม่ใช่เหรอไปแก้แค้นแล้วอ่ะ
ก็เจ้าใจแอนมันแกล้งฉันอีกแล้วโดเรมอน
เอาอีก
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย